เอาหน้ากล้องไปก่อน 3 คู่นะครับ เริ่มที่เวลาบ่าย3โมงครึ่งเป็นบอลลีกอินโดนีเซียนะครับ บาหลียูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจออาเรมาครับ บาหลีเนี่ยมี 6 แต้ม จากการชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกแพ้บอร์เนียวมา 0-2 นะครับ แน่นอนเกมนี้ไม่มีเอเลียสดอเลาะปะการหลังทีมชาติไทยนะครับ ที่เพิ่งจะติดทีมชาติในเกมกับเวียดนามนะครับ ตัวหลักๆก็เอ็มบาก้าตัวแคเมรูนมารุโอกาตัวญี่ปุ่นนะครับกองหน้าเอเวอร์ตันตัวบราซิล เจอกับอาเรมามี 2 แต้มจากการเสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุด บุกเสมอเปอร์ซิบบันดุงมา 1-1 นะครับ แกนหลักเป็นบราซิลทั้งนั้นเลยนะครับ ปาโบโอลิเวล่า วิลเลียม มาซิลิโน กับดาแบโตนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบาหลีเอาชนะไปกลับก่อนเกมเขามองบาหลีเป็นต่อไหลบาหลีเต็มๆนะครับแม่บาหลีเล่นในบ้าน head to head ข่มด้วยครับ บาหลีจะเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูในวันนี้นะครับ ขยับไปที่เวลา5โมงเย็นครับ ไปดู J3 ญี่ปุ่นนะครับ นากาโน่อันดับ 15 จะเปิดบ้านเจอกับโอมิยะอาดิยะทีมจ่าฝูง นากาโน่ 29 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับโอซาก้ามา 0-2 นะครับ ตัวหลักก็ญี่ปุ่นล้วนครับ นาโอกิซันดะ ฮิตาชิโคนิชินะครับ เคนซาอิอูคิตะ ในขณะที่จ่าฝูงโอมิยะ ฟอร์มดีมากนะครับ 62 แต้มเกมล่าสุดก็บุกชนะยามากะ 1-0 ครับ มีแกนหลักเป็นตัวต่างชาติเหมือนกันนะครับ อาตูซินวาตัวบราซิล กองหน้าโอลิโอราซันเดย์ครับ นี่เป็นกองหน้าตัวเก่งชาวไนจีเรียนะครับ นัดแรกที่เจอกันโอมิยะก็เปิดบ้านถล่ม 4-1 คู่นี้ก่อนเกมโอมิยะบุกมาเป็นต่อแม่ดูแล้ว นากาโน่สู้ไม่ได้นะครับ โอมิยะนี่ฟอร์มสุดๆ แล้วก็มีโอกาสจะเลื่อนชั้นขึ้นไป J2 ด้วยนะครับ วัดใจโอมิยะกระแสไหลโอมิยะเต็มๆ โอมิยะอาดิยะจะบุกมาเบียดอย่างน้อย1ประตูเชียร์ทีมเยือนนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 5ไปดูบอลบราซิลเซเรเอนะครับ อินเตอร์นาซิองนาลอันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับฟอร์ตาเลซ่ารองจ่าฝูงอินเตอร์นาซิองนาล 32 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะยูเวนตูเด้มา 3-1 นะครับ ตัวหลักๆในชุดนี้ก็มีเตียโก้ มีคาบันโยไทเซรา มี เวสลีย์ลิเบโรนะครับ กองหน้าเป็นราฟาเอลบอเร่ครับ กองหน้าทีมชาติโคลอมเบียครับ ในขณะที่ฟอร์ตาเลซ่า 48 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โบตาโฟโกมา 0-2 นะครับ ตัวหลักๆก็บรูโน่โลเปส มอยเซส มีลูเซโรยืนกองหน้าครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ฟอร์ตาเลซ่าเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกม แม่เขาก็มองว่าอินเตอร์นาซิองนาลเป็นต่อนะครับ เพียงแต่ว่าฟอร์ตาเลซ่าฤดูกาลนี้ฟอร์มดีมากนะครับ head to head ก็กินครับ วัดใจฟอร์ตาเลซ่าทีมเยือนครับ มีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ